สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีวิธีล้างไส้อ่อนของหมูไม่คาวไม่ขมด้วยวิธีง่ายๆมาฝากกันค่ะ ไส้อ่อนก็คือไส้ที่อยู่ในลำไส้เล็กของหมูค่ะ จะมีลักษณะเหมือนถุงแป้งแบบนี้นะคะ เวลาเราเลือกซื้อไส้อ่อนนะคะ ก็ให้เลือกซื้อแบบที่มีสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบสดใหม่เลยค่ะ ก่อนจะนำไปล้างนะคะ ก็ให้เรานำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อสะดวกในการล้างแล้วก็สะดวกในการนำไปทำอาหารค่ะ หรือว่าเราจะล้างแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะตัดค่ะ อันนี้เราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพราะว่าเราจะได้ล้างง่ายๆค่ะ เวลาเลือกซื้อนะคะ ถ้าข้างในค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ไส้ก็จะไม่ขมนะคะ แต่ถ้าไส้มีสีเหลืองก็จะมีความขมค่ะ ก็จะทำให้เราล้างลำบากนะคะ แบบนี้ไม่ขมเราสามารถล้างแต่ข้างนอกได้ค่ะ เราไม่ล้างข้างในก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเริ่มนำไส้อ่อนของเราไปล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ2น้ำนะคะ ส่วนของไส้อ่อนก็จะค่อนข้างสะอาดค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นจะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะล้างไส้อ่อนของเราด้วยแป้งมันค่ะ เราจะใส่แป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าไส้อ่อนของเราใช้ 1 กิโลค่ะ จากนั้นค่ะแล้วก็ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนค่ะ ในส่วนของเกลือนี่นะคะ จะช่วยล้างแล้วก็ดับกลิ่นคาวของไส้อ่อนได้ค่ะ แล้วก็แป้งมันก็จะช่วยล้างเมือกแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วเราก็ใช้มือขยำเบาๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ไส้ของเราสะอาดค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่มีรสขมนะคะ พอเรามั่นใจว่าสะอาดแล้วนะคะ ก็ให้เราล้างด้วยน้ำสะอาดทั้ง 2-3 น้ำค่ะ หรือจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ไส้อ่อนของเราเราจะล้างแต่ด้านนอกนะคะ เราจะไม่กลับด้านของไส้มาล้างค่ะ เพราะว่าด้านในไส้ค่ะ จะมีเนื้อไส้นุ่มๆอยู่ข้างในค่ะ เวลาทานอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของไส้ใหญ่ค่ะ เราต้องล้างทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ การล้างไส้ด้านในก็ให้เราเปิดก๊อกน้ำค่ะ แล้วก็ให้น้ำไหลผ่านเข้าไปในไส้เลยนะคะ แล้วก็ให้เรารีดน้ำออกจากไส้ให้สะอาดเลยค่ะ ก็ถ้าล้างไส้ใหญ่ก็จะล้างยากกว่าไส้อ่อนนะคะ นี่ค่ะ ไส้อ่อนของเราเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนำไปทำเป็นอาหารได้แล้วนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ วิธีล้างไส้อ่อนแบบง่ายๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ